สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับชาว YouTube นะครับมี Power Amp หน้า mix นะครับเป็นยี่ห้อ Music นะครับนะตัวนี้เป็น เค ซี นะครับ เค ซี สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับวัตต์เต็มนะฮะตัวนี้ตัวนี้จะใช้ไฟแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับข้อดีของการใช้ไฟแบตไม่ได้ก็คือมันจะแรงกว่าทำไมถึงแรงกว่านะครับเพราะว่า ไฟหม้อแปลงที่มาเลี้ยงวงจรมันจะสูงกว่านั่นเองนะครับผมนะตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ สี่พันสองร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับสภาพสวยฝาสวยนะครับมีตำหนิตรงน้องหนิมตรงนี้เนี่ยครับนิดหน่อยนะครับนอกนั้นด้านข้างเครื่องด้านอะไรก็สวยงามนะครับผมนะด้านในก็ถือว่าสวยงามนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับตัวนี้นะครับ นะ ทำไมนะครับถึงแรงกว่ารุ่นที่มีแบตเตอรี่นะครับ รุ่นที่มีแบตรุ่นที่ใช้แบตเตอรี่ได้จะมีสองแบบจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นที่ใช้ไฟสิบสองโวลต์ได้ กับรุ่นที่ใช้ไฟยี่สิบสี่โวลต์ได้นะครับนะที่ใช้ไฟแบตเตอรี่ยี่สิบสี่ได้สิบสองได้นะครับตัวนั้นนะครับ มันจะแรงแต่มันจะแรงแบบ อ่าไม่ค่อยชัดเจนเหมือนตัวที่ใช้ไฟฟ้าได้อย่างเดียวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจะทำวงจรออกมาเพื่อจะรับรองไฟยี่สิบสี่นั่นเองนะครับผมนะหม้อแปลงที่มาเลี้ยงตัวภาคขยายก็จะประมาณไม่เกินยี่สิบหกโวลต์นะครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดโวลต์ไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าเขาก็จะทำเผื่อเวลาเราต่อแบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์เข้ามามันก็จะใช้ได้ด้วยนะครับตัวสิบสองโวลต์ล่ะตัวสิบสองโวลต์ก็เหมือนกันนะครับหม้อแปลงที่มาเลี้ยงก็จะประมาณสิบสี่นะครับสิบสี่ถึงสิบสามโวลต์นะครับเพื่อจะมาเลี้ยงตัวขยายนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเขาจะรองรับเวลาเราไปต่อแบตสิบสองโวลต์ได้ตัวนี้ไม่มีไฟใช้อ่าไม่ไม่ไม่ใช้ไฟแบตไม่ได้ก็จะใช้ไฟฟ้าได้อย่างเดียวนะครับไฟเลี้ยงวงจรก็จะอยู่ประมาณตัวนี้ไฟเลี้ยงวงจรจะอยู่ประมาณสี่สิบห้านะครับนี่สี่สิบห้าหม้อแปลงก็ ไฟสูงนะครับผมนะตัวนี้เครื่องยาวนะครับนะเครื่องยาวนะครับ นะเอาไปขับฮอนได้ทำเสียงตามสายได้ครับตัวนี้มีหม้อลายนะครับมีหม้อลายให้ด้วยนะครับนะมีหม้อลายเอาไปทำเสียงตามสายได้นะครับตัวนี้นะครับแรงๆเลยดูด้านหลังครับผมนะครับด้านหลังก็จะมีขั้วดำแดงนะครับด้านล่างก็จะมีสองชุดก็คือชุดอ่า แปดกับสิบหกโอห์มก็ต่อขั้วนี้นะครับแล้วก็สอง สี่โอห์มก็มาต่อขั้วนี้นะครับข้างบนก็เป็นไฟนะครับเจ็ดสิบโวลต์กับอ่าร้อยโวลต์นะครับเอาไว้ทำเสียงตามสายระยะไกลนะครับตัวนี้นะครับผมนะ นะครับก็เครื่องก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับผมนะนะนะครับ ด้านในครับผมนะ นะครับ สี่พันสองร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับผมนะนะครับสามารถเชื่อมอ่าตัว อ่ Echo หรือเอฟเฟกต์ภายนอกได้นะครับเอามาวนในช่องสองช่องนี้นะครับนะ นี่เอามาวนเข้าไปก็เพิ่ม Echo ได้นะครับ ตัว นี้จะดีก็คือแต่ละ channel มันก็จะปรับอ่ากลางเบสได้นะครับนี่แต่ละ channel มันปรับได้กลางเบสนะครับผมนะถ้าเป็นรุ่นใช้แบตได้ส่วนมากมันจะมีแค่ volume ตัวเดียวกับเพิ่มเสียงเท่านั้นนะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีชุดๆเสียบสัญญาณแบบนะครับ เอ็ม พี สาม ได้สองช่องแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ได้หนึ่งช่องแบบ jack phone นะครับแล้วก็มีสี่ไมค์นะฮะสี่ไมค์ให้เสียบให้ใช้กันเลยทีเดียวนะครับผมนะเครื่องนี้ก็ราคามือแรกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนี่แหละราคามือแรกนะครับตอนนี้ก็ยังมีขายนะมือแรกนะรุ่นนี้นะนะครับก็ยังมีขายเหมือนกันเนาะนะครับผมนะ นะครับราคาของ Music ก็จะสูงนะครับถ้าใครที่เคยใช้ Music ก็จะรู้ดีนะครับตัวนี้เปลี่ยน volume ให้เรียบร้อยนะครับไม่มีคอกแคกนะครับผมนะไฟ วี ยู วิ่งขึ้นสวยๆนะครับ เปลี่ยน volume ให้นะครับมาฟังเสียงกันครับวันนี้ผมก็จะต่อ สิบแปด นิ้ว สอง ดอกแล้วก็ สิบสอง นิ้ว หนึ่ง ดอกโดย สิบสอง นิ้วผมจะต่อผ่าน capacitor นะครับนี่ capa ด้านหลังนะครับ เพื่อจะให้มันกรองเสียงเบสนั่นเองนะครับนี่นะครับ ต่อนะครับแบบนี้นะครับ ก็จะ test ให้ฟังเบาๆนะครับอ่า อ่าเป็น sound หนังกลางแปลงซึ่งช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับผมนะท่านไหนที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาหรือ add ไลน์เข้ามาได้นะครับเนาะนะครับ add ไลน์จาก ไอ ดี ไลน์อยู่หัวข้อคลิปนะครับผมนะครับไม่ค่อยมีเวลาครับช่วงนี้นะครับ
D D D Z O D D D Z O D D D Z O.
โอเคครับผมเสียงดีนะเอาไปขับ horn ได้นะครับนะครับท่านไหนที่เอาไปชอบเอาไปขับ horn ดังส่งๆดังไกลๆหรือ horn ท่านมีกำลังวัตต์ที่สูง เอาตัวนี้ไปใช้นะครับ ก็ถือว่าจบเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็สามารถนะครับใช้งานได้เลยนะครับไปขับ horn ได้นะครับ เสียงดีนะครับพุ่งไกลแน่นอนครับ ราคา สี่พันสองร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ผมเพราะตัวเครื่องมันใหญ่นะครับ นะครับ ตัวเครื่องมันใหญ่ยาวอยู่นะครับ ผมแล้วก็น้ำหนักมันเยอะนะครับ ผมนะประมาณนี้ครับ